จิระศักดิ์ พันธ์สายเชื้อ เกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ปัจจุบันอายุ เจ็ดสิบสาม ปี เป็นชาวจังหวัดยโสธร จบการศึกษาปริญญาตรี การบริหารการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ และหลักสูตรมินิ เอ็ม บี เอ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ในด้านชีวิตครอบครัว สมรสกับสุริรัตน์ รังคกุลนุวัฒน์ มีบุตรสามคน คือสุรศักดิ์ จบปริญญาตรี สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทสยามนิสสันสุรินทร์จำกัด บริษัทเอกสหกรุ๊ปมอเตอร์จำกัดบุรีรัมย์ ตัวแทนจำหน่ายรถยนต์นิสสันมาสด้าบุรีรัมย์ บริษัท เจ เอส ธุรกิจประกอบธุรกิจให้เช่าซื้อรถยนต์ และกรรมการบริหารบริษัทอามานะลิสซิ่งจำกัดมหาชน บุตรคนที่สองคือ สุทธิรักษ์ จบปริญญาตรี University of Southern of California International Finance เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทเอกสหกรุ๊ปจำกัดนครราชสีมา บริษัทเอกสหกรุ๊ปมอเตอร์จำกัด บริษัทเอกสหกรุ๊ปออโตโมบิลจำกัด ตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ ฟอร์ด มาสด้า และนิสสัน เจ้าของโครงการหมู่บ้านเซ็นทรัลพาร์ค หมู่บ้านนีโอพาร์ค บริษัทคังคาซ่าจำกัด โครงการหมู่บ้านเดอะเวนิสพาร์ค โครงการหมู่บ้านและคอนโดเดอะลิงก์ สุจิดา ลูกสาวคนเดียว จบการศึกษาปริญญาตรี สาขาการท่องเที่ยว มหาวิทยาลัยรังสิต เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทคำวาลุยออโต้ไทยแลนด์จำกัด ตัวแทนจำหน่ายรถยนต์มิตซูบิชิ กรรมการผู้จัดการบริษัทโคราชแลนด์พร็อพเพอร์ตี้จำกัด โครงการหมู่บ้านเคแลนด์ และโครงการแอดไลฟ์ จิระศักดิ์เกิดและเติบโตมาในครอบครัวค้าขายวัสดุก่อสร้าง และทำลานมันอัดเม็ด ในจังหวัดยโสธร ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ได้รับความไว้วางใจจากประชาชน ให้เข้าไปทำหน้าที่สมาชิกสภาจังหวัดยโสธร แต่ด้วยความชอบและถนัดในการทำธุรกิจ จึงกลับมาประกอบอาชีพเดิมกับครอบครัว ด้วยจังหวัดเล็ก กำลังซื้อมีจำกัด ทำให้ธุรกิจด้านนี้ไม่ประสบความสำเร็จ ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด จิระศักดิ์ได้เบนเข็มมาปักหลักที่จังหวัดสุรินทร์ เปลี่ยนวิถีทางธุรกิจใหม่ หันไปจับรถยนต์มือสอง ลงทุนซื้อรถมือสองเริ่มแรกจำนวน สิบ คัน ตั้งเต็นท์เป็นโชว์รูมเล็กๆริมถนน ธุรกิจนี้เติบโตอย่างรวดเร็ว จากการขายรถยนต์ธรรมดา มาเป็นการรับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์ และรับจัดไฟแนนซ์ครบวงจร ทำให้ธุรกิจขยายตัว มีรถยนต์มือสองหมุนเวียนขายเดือนละหลายร้อยคัน ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก จิรศักดิ์ได้เป็นตัวแทนจำหน่ายรถยนต์นิสสัน เปิดโชว์รูมภายใต้ชื่อ บริษัทสยามนิสสันสุรินทร์จำกัด บริหารงานโดยสุรศักดิ์ ลูกชายคนโต ที่เพิ่งกลับจากต่างประเทศ ถือเป็นยุคทองของรถยนต์กระบะป้ายแดง ที่เศรษฐกิจไทยโตสุดขีด กระทั่งปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เกิดวิกฤตฟองสบู่ ค่าเงินบาทลอยตัว ธุรกิจเริ่มถดถอย แต่ไม่เคยท้อ พยายามประคับประคองกิจการ และแก้ปัญหาด้วยสติ ทำให้ฝ่าวิกฤตมาได้ ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง จิรศักดิ์ขยายธุรกิจ โดยได้รับความไว้วางใจจากบริษัทฟอร์ดประเทศไทยจำกัด ให้เป็นตัวแทนจำหน่ายในจังหวัดนครราชสีมา ถือเป็นพื้นที่ใหม่และเป็นตลาดใหญ่ แต่ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจจึงไม่ใช่ปัญหา กลับเป็นความท้าทายที่เขาพร้อมจะพุ่งไปสู่เป้าหมาย ด้วยประสบการณ์ เขาเชื่อว่าโคราชเป็นตลาดที่มีศักยภาพสูง เป็นประตูสู่ภาคอีสาน เป็นเมืองหน้าด่านที่มีการค้าขายดี กำลังซื้อของคนที่นี่มีสูง เขาจึงทุ่มเทและตั้งใจกับการทำธุรกิจ พร้อมลงมือเริ่มต้นทำธุรกิจที่โคราช ด้วยการเช่าอาคารหน้าตลาดย่าโมแปดคูหา โดยสุดที่รักลูกชายอีกคน ซึ่งเรียนจบจากสหรัฐอเมริกา กลับมานั่งแท่นบริหาร จากประสบการณ์ที่ผ่านมาหลายธุรกิจ ผ่านร้อน ผ่านหนาวมาหลายครา ประกอบกับได้เดินทางไปดูงานที่สหรัฐอเมริกา และนำความรู้มาพัฒนา ทำให้ธุรกิจโตวันโตคืน สร้างปรากฏการณ์ให้รถยนต์ฟอร์ดกลับมาสู่ความนิยมอีกครั้งในประเทศไทย ทำให้ฟอร์ดเอกสหกรุ๊ป ก้าวขึ้นสู่ดีลเลอร์แถวหน้าของเมืองโคราช ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ฟอร์ดเอกสหกรุ๊ป มีบ้านหลังใหม่ที่ใหญ่และโอ่อ่ากว่าเดิม ตั้งอยู่ตรงข้ามสถานีขนส่งผู้โดยสารแห่งที่สองนครราชสีมา ริมถนนมิตรภาพจอหอ ถือเป็นโชว์รูมที่ได้มาตรฐาน พร้อมศูนย์ซ่อมและศูนย์อะไหล่ มีบริการครบวงจรและสมบูรณ์แบบ มูลค่าการลงทุนกว่า ห้าสิบ ล้านบาท ทำให้คนโคราชยอมรับในรถยนต์ฟอร์ด ธุรกิจขยายตัวต่อเนื่อง ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ได้เป็นตัวแทนจำหน่ายรถยนต์มาสด้าแห่งที่สองของจังหวัดนครราชสีมา ตั้งอยู่ริมถนนมิตรภาพ ก่อนถึงโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย และประสบความสำเร็จอย่างมาก ในการบริหารงานขายและศูนย์บริการ ได้รับรางวัลต่างๆในระดับประเทศ เช่น Mazda Master Dealer ปีคริสตศักราช สองพันเก้า ถึง สองพันสิบห้า รวม เจ็ด ปีซ้อน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ทาง Mazda Sales Thailand ได้เชิญให้เป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการที่จังหวัดบุรีรัมย์ด้วย ต่อมาจิรศักดิ์ได้รับความไว้วางใจจากบริษัทมิตซูบิชิเซลไทยแลนด์ให้เป็นตัวแทนจำหน่ายรถยนต์มิตซูบิชิแห่งที่สามของจังหวัดนครราชสีมา ภายใต้ชื่อบริษัทคำวาลุยออโต้ไทยแลนด์จำกัด โดยมีสุจิดานั่งแท่นบริหาร ปรัชญาการบริหารงานของจิรศักดิ์ที่เป็นกุญแจสำคัญนำมาสู่ความสำเร็จคือ ซื่อกินไม่หมด คดกินไม่นาน มีจรรยาบรรณ ทำธุรกิจแบบตรงไปตรงมา ไม่เอาเปรียบใคร การตอบแทนสังคมนั้น จิรศักดิ์ไม่เคยละทิ้ง เมื่อมีโอกาสก็จะหยิบยื่นช่วยเหลือส่วนรวมเสมอ ทั้งการสนับสนุนอุปกรณ์การศึกษา และมอบทุนการศึกษาให้แก่โรงเรียนโคกไผ่ต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี รวมทั้งการมอบพื้นที่เป็นถนนสาธารณะ ถนนพันสายเชื้อ ให้แก่เทศบาลนครนครราชสีมา เพื่อให้ประชาชนได้ใช้ประโยชน์ร่วมกัน ซึ่งถือเป็นถนนเศรษฐกิจใหม่ที่เชื่อมระหว่างถนนมิตรภาพ และถนนเลียบคลองชลประทาน โรงเรียนสุรนารีสอง และยังเป็นผู้ผลักดันให้มีโรงเรียนนานาชาติ สิงคโปร์แองโก ที่ได้มาตรฐานเกิดขึ้นในจังหวัดนครราชสีมาอีกด้วย นอกจากนี้จิรศักดิ์ยังบริจาคเงินสร้างอาคารผู้ป่วยให้แก่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา และโรงพยาบาลสุรินทร์แห่งละหนึ่งล้านบาท มอบทุนการศึกษา อุปกรณ์กีฬาสำหรับเด็กๆในหลายโรงเรียนของจังหวัดนครราชสีมา เลี้ยงอาหารกลางวันเด็กนักเรียนพิการในจังหวัดนครราชสีมา บริจาคและสนับสนุนเวชภัณฑ์ให้แก่องค์กรสาธารณสุขเพื่อใช้ในการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า บริจาคสิ่งของและเลี้ยงอาหารคนชราในจังหวัดนครราชสีมา ทำบุญในโอกาสต่างๆมิได้ขาด เช่น บริจาคเงินสร้างวัด ทอดกฐิน ผ้าป่า บริจาคเงินและทำโรงทานในช่วงน้ำท่วมใหญ่ของจังหวัดนครราชสีมาเป็นต้น สมาพันธ์สื่อมวลชนพันธมิตรนครราชสีมา จึงมอบโล่เกียรติยศ บุคคลดีเด่นแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม Person of the Year สองพันยี่สิบ ให้แก่ จิรศักดิ์ พันธ์สายเชื้อ ประธานบริษัทเอกสหกรุ๊ปจำกัด และประธานบริษัทคังคาซ่าจำกัด ในฐานะ นักธุรกิจค้ายานยนต์ และพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ ผู้ที่ทุ่มเท สร้างสาธารณประโยชน์ ส่งเสริมการศึกษา พัฒนาสังคมและประเทศชาติ